สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูรถเกี่ยวครับ เป็นรถเกี่ยวอ้อยหรือว่ารถตัดอ้อยนั่นเอง ประเดิมครับนี่ กำลังเปิดทางครับ รถเกี่ยวสีเหลือง อันนี้ประมาณห้าไร่นะครับที่เห็นนี่ครับ ผมดูจากมุมบนแล้ว อู้อ้อยหนาครับน่าจะได้หลายตัน นี่ครับเปิดทางแล้วครับ เอาใจ สายเกษตรครับ จัดไปกับรถเกี่ยวอ้อยครับหรือว่ารถตัดอ้อยนั่นเอง มาแล้วครับ นะ นะ มาแล้ว นี่ครับรถเกี่ยว ผมต้องนั่งอยู่ห่างๆครับฝุ่น รถเกี่ยว อ้อย เรื่องอ้อยเนี่ยไทยนี้ติดอันดับ นะอันดับสองครับ รองจากบราซิลครับ รถเกี่ยวนะรถเกี่ยวที่เห็นก็ผมไม่แน่ใจว่ามาจาก บราซิลหรือเปล่าครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นมือสองเนาะ นี่ครับไปแล้วครับ อือหือ มิดเลยครับ อยู่ในป่าเลย ยังมองไม่เห็น รถ สไลด์ เป็นตัวคอกครับคอกสไลด์ยกดำครับ ดูครับชุด กลไกเนาะดูอู้ด้านบนนี้ที่เห็นครับ เป็น คล้ายกับ ตัวจักรนะครับตัวนั้นเป็นตัวตัดยอดอ้อยครับ นี่ตัดเสร็จก็ ลำเลียงครับนำมาถ่ายใส่ รถบรรทุกอีก ครั้งหนึ่งนะ นะดูครับ อู้ดูครับด้านหน้าเป็น เป็นเกลียวครับ โอ้ดูครับ ดูครับ ตัวลำเลียงครับเห็นไหม เป็นแผ่นคล้ายๆ แผ่นเหล็กครับเมื่อกี้ ลำเลียงท่อนอ้อยครับ เดี๋ยวให้ดูมุมแบบสูงๆครับ ตัวนี้ห้าไร่นะครับ ห้าไร่ เนี่ย อ้อยสวยขนาดไหน นี่ครับห้าไร่ ที่เห็นนะครับ โอ้สวยจริง หนาด้วยเนี่ย นี่ครับ มุมสูงๆครับให้เห็นเลย นี่ครับมาเดี๋ยวเราลงมาต่อ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูครับได้ยินเสียงแตรนะบ่งบอกว่า <laughs> เริ่ม ได้ฤกษ์ครับ นะ เมื่อกี้เปิดทางครับ รถอ้อยรถเกี่ยว นำมาฝากครับผมเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปครับ วันนี้เลยจัดให้นะ นี่ครับ โอ้สวยครับแปลงนี้ เดี๋ยวให้ดูสักรอบนะครับ สุดยอดครับเครื่องจักรครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆครับ ห่างประมาณสักยี่สิบเมตรนะ แต่ฝุ่นเยอะครับ แต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้ดูมุมสูงครับ รถเกี่ยว ถ้าถ่ายแบบมุมต่ำๆแล้วต้องเดินตาม มันฝุ่นเยอะด้วยครับ เขามีชุด เป่านะครับ ทำความสะอาดท่อนอ้อยครับเวลาที่อ้อยลำเลียงไปเห็นไหมครับพวกเศษ ใบใบอ้อยครับก็จะถูกเป่าออกไป อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะด้านบนเนาะ เราเคยเห็นแต่แบบอยู่ด้านล่างครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม เออดู นี่ครับ ที่เห็นโล่งๆครับ อยู่ด้านหลังรถบรรทุกเมื่อกี้เขาเพิ่งตัดเสร็จครับ ผมมาไม่ทัน นี่ มาเจอก็ ต้องรอครับนะ กว่าจะเปิดทางได้ครับนี่ พอได้ที่ก็น่าจะ รวดเร็วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลาไปพร้อมกับ คันนี้เลยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ